สบายดีนะนนเนาะมาื่อนีน้คอยจะมาซอนทอนอินโทรของเพลงพิง ซึ่งเป็นเพลงของไอโนนเนาะซึ่งจะเป็นอะไรก็ซึ่งติดตามได้นล้เนาะโอเคตอนทำอิดเลยอยู่ในเพลงพิมเนาะจะอยู่ในคูออยู่ในอคอดีดีตนี้จะเป็นบีบีแฟตเนาะซึ่งเราจะสามารถจับได้ยุสองบอลบอลทำอิดเมนจะเป็นบอลน,นี้เลยเนาะ คงกันข้ามกับคอร์เอดเอฟเนาะแต,แต่ว่ามันเขาจับเลื่อนลงมาแล้วบอลนหนึ่งอีกจะเป็นบอลน,นี้เนาะจะเป็นบีแฟลตขึ้นกันโอเคเขามาเริ่มทอนทำอิทเลยก่อ,อนอินโทรเพล์เนาะอ่าจะมาในคอร์เอดเอฟเนาะอินโทรทำอิทเลยจะโบเมนคอร์ด B flat เนาะแต่จะเป็นคอร์เอดเอฟ ทำอิดเลยเฮาจะมาจับเบสเนาะเบสของ f แล้วก็มันจะเป็นเซียงการอินโทรเนาะคือการโซโล่นี่แหละทำอิดเลยเฮาจะมาจับเส้นที่ c ห้องสามเส้น c ห้องสามเนาะให้ทุกคนดีดเป็นแบบนี้เลยบีดคู่กันเลยดีดเบสเป็น f แล้วก็ทอนโซโล่พร้อม แล้วก็ดิดเส้นเป่าบัน,นี้ดิดเส้นที่3เนาะเป็นคอร์ดจีโอเคหลังจากที่เฮาดิดเส้นเป่าแล้วบันเฮาจะมาจ็ดมาจับเส้น3ห้องสามเเกาแล้วฮาจะเอา New เน,อ New นิวซีเนาะนิวซีนี่มาจับเส้นที่2ห้องหนึ่ง โอเคจลิีนซาซาให้เบิ้งเนาะเป็นขั้นตอนตอนนี้มันจะเป็นเอแต่ว่าจากน้อยเฮาชิไปมันจะเป็น B ีแฟทเนาะถ้าลิ้นเต็มเลยมันจะเป็นประมาณนี้โอเคเนาะทุกคนพอเข้าใจเนาะเอาเริ่มไม้ซาซาเนาะ คือหลังจากที่เฮาดีดดดเป็นคอดเอฟเลยเพอมันจะเป็นเสียงของเซนสองเมื่อกี้เทาวาเนะแล,ะล้วก mm ็มาบีแฟทเลยโอเคเฮาจะดีด okay. mm hmm. เป็นอ่าเกินว่าการงัดนิ้วเนาะแล้วก็ตบ mm hmm. ให้ทุกคนไปฝ mm ึกเนาะโอเคหลังจากเขาไป b f แฟแล้วต่อไป เขาจะไปะจีซับเนาะซึ่งเขาจะบริจับเป็นขา่าาเอินมาจับแบบจังซี่อบอจังซี่เลยนะแต่ว่าเขาจะจับเป็นขอดแบบคนในกระบ,บอกเขาใจคือกันเนาะแต่ว่าเขาจจเห็นเป็นน้ำกันหลังจากที่เขาไปบีแฟรแล้วอันนี้จะเป็น a เนาะแต่มันน่าจะเป็น a บอกเข้าใจคือกันเนาะนเป็นเองเนาะสร้างน,นาอมบบเป็นอย่างนะเนาะเราจะเอานิว,น,วนี้มาจาับที่ห้องที่หนะ้องที่ห้าเส้นหกเนาะแล้วตามด้วยนิวนางนี่จะเป็นเส้นที่เส้นที่สี่เนาะเส้นที่สี่ห้องห้าคือกันแล้วก็เส้นที่ 4, นะสามห,ห้องที่ห้าคือกันมันจะเป็นประมาณนี้ แล้วนิวซีนี่เขาจะจับอยู่ในห้องทีซีเซนสองเนาะแบบนี้เห็นบอกจะเปบนนี้หลังจากที่เขาดีดคอร์ดนี้ปุ๊บเขาจะดีดแบบว์ไวเนาะเขาจะลงดีดีอันนี้กับโบโแน่ใจว่ามันเป็นดีน่าจะเป็นดีดีแฟดดียังสักอย่างนั่นแหละก็เลยกับบอกว่าจใจกันหลังจากที่เขาจับอ่า เแล้วเนาะแล้วก็ลงดีล้วก็มาจีชาร์ปเนาะจีชาร์ปในง่ายๆเลยทุกคนมันคล้ายคือแบบนี้นี่แหละแต่ว่าเขาจับมาเป็นแบบนี้จับซีสายเนาะคือเขาจับเอนี hmm. ่แหละตั้งแต่เขาเลื่อนมาให้มันเป็นอย่างจับเบสมันโอเคจะลองเลียนซาซาทำกันในเะบิรงเนาะ เาสังเกตบิางว่าเขาจะจับเอตัวนี้บูงซื้อคือกันเนาะขออภัยพี่น้องเขาจับจังซีแล้วเขาเอานิวซีนี่จับจื่อไว้เนาะแล้วจะเฮาดีบกุดนึงแล้วก็เปลี่ยนเป็นดีแล้วก็มาเอฟชาร์ปเลยขอโทษเนาะจีชาร์ปโอเคเราใจที่เขาได้ ดิดแนวละเทือดิดเอแนวก็ดิดีแล้วก็มา G s ชาร์มันจะเป็นแบบนี้โอเคหลังจากที่เฮามาอา G ชาร์ปแล้วต่อไปเขาจะไป F กับ b ีแฟตคือ 9. เกาเขาไปไวๆเนาะดิทเธอละครั้งเราก็จะไปแล้วจะมา d ีแฟตตัวนี้เป็น d ีแฟตเนาะมันจะยู่ที่ห้องให้เขาทุกคนนับเลยเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8มันจะยู่ห้องที่8 <c oughs> เขาจะจับแบบนี้เอานิวซี่นิวซีไปอยู่ห้องที่7 โอเคนิวซี่อยู่ห้องที่เจ็ดแล้วกะ็สองนิ้วนี้จับห้องที่แปดแล้วตัวนี้ควบจังสี่มันจะเป็นดีแตเนะอ่หลังจากเขาได้จังสี่ลงดีแล้วก็จีซับแล้วไปจี้ F, แล้วไปเอฟแล้วก็บบีแบแล้วก็เลื่อนมาเลยโอเคมันจะเป็นประมาณนี้ดินรวมๆเลย จากนี้ไปจี้เออเขาไปจี้จี้ซับแล้วเขาจะเปลี่ยนเขาจะมาดนะีดีแฟลตเนาะแล้วจะไปต่อไปเขาจะมาดนะีมินเนอร์เนาะโอเคโนราดีเอ็มเราจะเขาไปดีแฟลตแหละจะไปดีเอ็มสังเกตว่าเขาจะบอดจับเขาจะปล่อ,อยนะิวกลอยเนาะ อาจะไป DM แล้วก็มาอีก d f a t ตอีเธอหนึ่งโอเคอ่าตัวสุดท้ายนี่จะเป็น F เ,เนาะมันน่าจะเป็น F อฟโบ,บคือกันน่าจะเป็น F f ฟแฟหรือว่า F F7 สักอย่างเนี่ยให้ทุกคนเข้าใจง,ง่ายๆแล้วเนาะ F นี้มันจะ ยูนี่แต่ว่ายูนี่มันก็เป็นเอฟคือกันมันคล้ายๆค,ค,คือแบบนี้เนาะแต่ว่าเขาจับจังซี่สองอมันจะยูเซนที่มันจะยูห้องที่แปดเนาะเส้นหนึ่งเออเส้นสองลวก็เส้นสามลวก็นิวซีนิวอานางตัวนี้เนาะจับเส้นที่ ้าเนาะห้องที่ห้องที่แปดคือกันมันก็นจะได้ประมาณนี้ไม่แต่3าเสนส่วนเซนซีตัวนี้เขาจะอุดไว้เนาะเขาจะเอานิ้วนางนิ้วกลางนี้อุดไว้บวให้มันได้ยินเสียงอ่าเราจะลองเริ่มแต่การทำอิดซาซาอีก2เทือนะแล้วเราจะปิดคลิปเนาะโอเค โอเคเนาะถ้าไครไม่เข้าใจเนาะก็สามารถคอมเมนต์มาในแล้วต่อไปเนาะจะซ้อนทอนกลางเนาะถ้าไครอยากให้ซ้อนทอนกลางก็สามารถคอมเมนต์มาในเนาะจะสอนอย่างละเอียดเลยคลิปนี้ก็ขอจบซำนี้เนาะบ๊ายบาย